นี่คือทางออก การวางมือไม่ใช่ทางออก การมาวางมือ สามารถช่วยได้ในหลายๆเรื่องพระคัมภีร์ได้บอกว่าการวางมือเป็นหลัก เบื้องต้นแห่งคริสตศาสนาเป็นหลักคำสอนเบื้องต้น นะครับมีประโยชน์อย่างแน่นอน ผมเองก็วางมือคนเอเมน ผมเองก็รับการวางมือด้วย แต่นั้นไม่ได้แก้ปัญหาทุกอย่าง การแก้ปัญหา ทุกอย่างอยู่ในพระคัมภีร์แล้วอยู่ที่ว่าคุณจะมองไปที่พระองค์หรือเปล่า คุณเชื่อไหมในพระคัมภีร์เล่มนี้ปลดคุณออกจากหนี้ทุกบาททุกสตางค์ที่คุณมีอยู่ได้ คุณเชื่อไหมว่าการเชื่อและทำตามพระคัมภีร์เล่มนี้จะปลดคุณจากโรคทุกโรคที่คุณเป็นได้ คุณเชื่อไหมว่าการเชื่อตามพระคัมภีร์เล่มนี้ จะทำให้คุณมีชีวิตตามที่คุณฝันไว้และเกินกว่าที่คุณฝัน นี่คือสาเหตุที่มารโจมตีพระคัมภีร์ทำให้เราอ่านและง่วงนอน พอเรานอนไม่หลับสิ่งแรกที่เรานึกถึงทำยังไงหยิบพระคัมภีร์มานั่งอ่านที่นอนหลับสบายนี่ไม่ไม่อ่าน พระคัมภีร์เนี่ยเป็นที่วางรีโมทอยู่ที่บ้าน เราเราไปไหนเราพกพระคัมภีร์พกไปทำอะไร พกไปเท้าแขน อยู่ที่บ้านโอ้ยพระคัมภีร์ก็อยู่ติดตัวเอารีโมทวางซะแล้วกด ดูช่องเจ็ด ช่องสาม ถึงเวลายังที่เราจะใช้อาวุธของเรา ถึงเวลาหรือยังที่เราจะเปลี่ยนชีวิตของเราใหม่ ถึงเวลาหรือยังที่เราจะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องง่ายจริงๆและเปลี่ยนชีวิตได้จริง เอเมน หากวันนี้เท้าคุณติดข่าย มองไปที่ไหน มองไปที่พระเจ้า มองไปแค่ไหนพระคัมภีร์บอกมองเสมอนั่นหมายถึงเมื่อคุณมองแล้วคุณเชื่อตามพระวจนะกล่าวทำตามพระวจนะทำตามพระวจนะแล้วสภาพมันแย่ลงเรื่อยๆคุณยังไม่ล้มเลิกและพระคัมภีร์บอกถ้าคุณไม่ท้อใจไปก่อน คุณจะได้เก็บเกี่ยวในเวลาอันควร เอเมน ตัวนี้บอกให้รู้ว่าอะไรก็ตามที่คุณต้องการมันไม่ได้เข้ามาด่วนนัก และคนที่ทุกวันนี้เราอยู่ในยุคที่ทุกอย่างรีบร้อนไปหมด โทรศัพท์เพื่อนไม่ยอมรับสายทีเคลี้ยงโทรศัพท์ลงกับพื้น นะขับรถคนคันข้างหน้าเขาขับ ไม่เร็วทันใจเราเราบีบแตรใส่ เราตื่นมาแล้วก็โมโห ออกไปทำงานก็โมโห กินกาแฟก็โมโห พักเที่ยงก็โมโห เลิกงานก็โมโห กลับบ้านก็โมโห พระพรจะเข้ามาในชีวิตเราได้ยังไง ขนาดเราไปสั่งอาหารก็ยังมีให้กดเลยนะว่า หกสิบนาทีเนี่ยหกสิบวินาทีถ้าอาหารไม่มาส่งเราโวยเอาของขวัญเขาได้ เราอยู่ในโลกที่ทุกอย่างมันเร่งร้อนแล้วเราเอามาเร่งกับพระเจ้าได้ไหมครับ เราเร่งพระองค์ไม่ได้เอเมน งั้นคุณอธิษฐานคุณเชื่อว่าคุณได้รับจงเต็มใจที่จะเชื่อเป็นปี แล้วผมบอกได้ถ้ากดคุณเต็มใจที่จะเชื่อเป็นปีกว่าจะได้รับ บางทีอีกสองวินาทีคุณก็ได้รับละ เอเมน บอกตัวเองนะฮะความเชื่อฉันคือความเชื่อนิรันดร์จ้ะ ถ้าฉันเชื่อว่าฉันหาย ต่อให้ฉันตาย ฉันก็ไม่เปลี่ยนความเชื่อ ถ้าฉันเชื่อว่าฉันมั่งมี ต่อให้เดือนหน้าต้องไปยืมตังเขา ฉันก็เชื่อว่าฉันมั่งมี และถ้าคุณไม่ท้อใจไปซะก่อน คุณจะได้เก็บเกี่ยวในเวลาที่สมควร มองพระเจ้าอย่ามองมนุษย์ ถ้าศิษยาภิบาลมองมนุษย์เสร็จเลย โบสถ์นี้ใครรวย แกล้งไปอธิษฐานใกล้ๆพระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ขอ ให้พระองค์ตรัสกับคนที่ มีใจใส่ซื่อกับพระองค์คนที่ไวกับพระองค์จริงๆคนคนนี้ถ้าเขาไม่ไวเขาจะไม่ได้ยินจากพระองค์ คนคนนี้ก็ต้องไวฝ่ายวิญญาณมากๆตรัสกับเขาได้เถิดว่าข้าพระองค์กำลังเดือดร้อน ลูกของข้าพระองค์กำลังจะไม่มีอะไรกินแล้ว โอ้พระองค์เจ้าข้าขอเพิ่มเติมให้เขาขอเพิ่มเติมให้เขา ขอให้เขาเชื่อฟังพระองค์เถิด ขอพระองค์ละลายหัวใจอันแข็งกระด้าง ออกจากเขา โอ้ปลดปล่อยพระองค์ปลดปล่อยเขาได้เถิดฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้โอ้โอ้ข้าพระองค์ได้ยินเสียงแล้วพระองค์กำลังบอกให้เขา เอาเงินให้ลูก สามพัน บาทฮาเลลูยาฮาเลลูยา โอ้พระเจ้าตรัสกับใครบางคนที่นี่ในห้องนี้ แล้วผมเชื่อว่าคนนั้นน่ะได้ยินจากพระเจ้าแล้ว คนนั้นเนี่ย จะเอาเงินมาให้ผม สามพัน บาท พี่น้องคอยดูไว้ให้ดีคนคนนี้คือยักษ์ใหญ่ฝ่ายวิญญาณโอ้ฟูไหมครับ ฟูมีเท่าไหร่ก็ควักหมด มองที่พระเจ้าเท่านั้นอย่ามองที่สมาชิก เอเมนส่วนสมาชิกมองพระเจ้าอย่ามองคนข้างๆให้พระเจ้าเป็นแหล่งของคุณถ้าพระเจ้าเป็นแหล่งของคุณคุณจะเป็นไทย เอเมน เอเมนไหมครับให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันพระบิดาเจ้าลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะในวันนี้ลูกขอบคุณที่พระองค์ได้ทำให้ลูกเป็นไทยแล้ว และเมื่อพระบุตรทำให้เราทั้งหลายเป็นไทยเราเป็นไทยจริงๆและไม่ว่าในโลกนี้มันจะมีตาข่ายคอยดักจับเราในด้านต่างๆแต่ไม่ว่าจะเป็นพันธนาการใดก็ตามเราเชื่อว่า ควรที่บุตรของอับราฮัมทุกคนจะพ้นจากพันธนาการในวันนี้และลูกขอบพระคุณที่พระคริสต์พระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อพวกเราทั้งหลายและพระองค์ได้ไถ่เราให้พ้นจากอำนาจแห่งความมืดทั้งหมดแล้วพ้นจากความขัดสนพ้นจากความยากจนพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้นและด้วยบาดแผลของพระองค์เราทั้งหลายจึงได้รับการรักษาขอบคุณที่พระองค์รับสิ่งที่ไม่ดีไปจากชีวิตของเราเอาไปทั้งหมดเอาความพ่ายแพ้และให้ความชัยชนะแก่เราเอาความอ่อนแอและให้ความแข็งแกร่งของพระองค์ เอาความขัดสนและให้ความมั่งมีของพระองค์เข้ามา ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกคนที่ได้ยินถ้อยคำในวันนี้พวกเขาจะไม่ยินไม่ได้ยินแล้วหลงลืมไปแต่เขาจะประพฤติตามและได้รับผล โดยการประพฤติของเขา ลูกขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน สำหรับพี่น้องที่ดูทางอินเทอร์เน็ตนะครับ พระเจ้าได้ปลดปล่อยคุณให้เป็นไทแล้ว แล้ววันนี้คุณสามารถที่จะเป็นไทได้ โดยเริ่มต้นจากการรู้จักองค์พระเยซูคริสต์เจ้า หากคุณเชื่อสิ่งที่ผมประกาศ คุณเชื่อในว่าพระเยซูได้ตายเพื่อคุณและเป็นขึ้นจากความตายในวันที่สามเพื่อคุณ ผมอยากให้คุณอธิษฐานกับผมดังนี้นะครับ พระบิดาเจ้า ลูกขอเชื่อและวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ ลูกเชื่อว่าพระบุตรของพระองค์ ตายเพื่อลูก ชดใช้หนี้แทนลูก ไถ่ลูกให้พ้นจากความบาปทั้งสิ้น และลูกเชื่อว่าพระโลหิตของพระองค์เท่านั้นที่ชำระล้างลูกได้ และลูกเชื่อว่าในวันที่สาม พระองค์ได้ชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตาย พระเยซูเจ้า ลูกขอติดตามพระองค์ ลูกขอให้พระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นเจ้านายในชีวิตของลูก นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน หากคุณได้อธิษฐานตามนี้นะครับ พระเจ้าได้เข้ามาประทับในชีวิตของคุณแล้ว คุณได้เกิดใหม่แล้ว ผมอยากจะให้คุณไปหาคริสตจักรใกล้บ้านอยู่นะฮะ แล้วเข้าไปศึกษาพระวจนะที่นั่นทุกวันอาทิตย์ หรือตามเท่าที่เขาจะมีสอนพระวจนะนะครับ สำหรับท่านใดก็ตามที่ต้องการรับการรักษา การรักษาเป็นของคุณแล้ว ตะข่ายทั้งหมด พันธนาการทั้งหมด ถูกทำพังทลายไปหมดแล้ว ในวันนี้ผมอยากจะขอให้คุณวางมือในส่วนที่คุณเจ็บป่วย แล้วเราจะใช้ความเชื่อร่วมกันนะครับ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เราสั่งให้โรคทั้งหมดในร่างกายของคนคนนั้น จงออกไปจากร่างกายของเขา จงหาย จงมีสุขภาพที่แข็งแรงและสมบูรณ์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ ผมอยากให้คุณลุกขึ้นทำสิ่งที่คุณทำไม่ได้ พระเยซูได้ตรัสกับคนที่มือลีบให้เหยียดมือออก ไม่ว่าคุณทำอะไรไม่ได้มาก่อน ผมอยากให้คุณได้แสดงความเชื่อออกมา ฤทธิเดชของพระเจ้าเข้าไปในร่างกายของคุณแล้วจะทำงานต่อไปที่นั่น และเขียนมาเล่าให้เราฟังนะครับ สำหรับท่านที่รับความรอด ได้อธิษฐานไปแล้ว แล้วคนที่ได้รับการรักษาเขียนมาเล่าให้ฟังตามที่อยู่ข้างล่างนี้ครับ ก็ดีใจนะฮะที่วันนี้ได้มาที่นี่นะครับ พวกเราดีใจไหม คุ้มไหมครับ คุ้มนะครับ เวลาเราไปกินอาหารนะฮะ เราก็มักจะบอกโอ๊ยร้านนี้คุ้มร้านนี้ไม่คุ้มนะครับ การมาโบสถ์เราควรจะรู้สึกแบบเดียวกัน ไม่ใช่มาแล้วโดนศิษยาภิบาลตีกันอยู่เรื่อย ตีตีตีคนใส่เสื้อลายสก๊อตเนี่ย คนใส่เสื้อลายสีฟ้าอ่อนเนี่ย พระเจ้าจะเล่นงาน คนนั่งข้างหลังเนี่ย ภรรยาของเขาก็เช่นเดียวกัน ตีตีด้วยนะตีเขาจะกลับมาทำไม ถ้าคุณไปตีลูกค้าคุณเปิดร้านอาหารเขาจะกลับมาไหม เออ บางคนนี่มันไม่มีสตินะ เปิดร้านอาหารเนี่ยผู้จัดการร้านเขายังรู้เลยถ้าจะให้ลูกค้ากลับมาต้องทำไมครับ บริการเขาดีๆนี่เป็นอะไรเป็นสบตีเขาอยู่นั่นแล้วเขาจะกลับมาทำไม พระเจ้าเรียกสบไปถูกตีแทนนะผมจะบอกให้ เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นสบต้องรับเอเมนต้องยอมตายแทนสมาชิกได้ และพวกเราทั้งหลายก็ไม่ได้ถูกเรียกน้อยไปกว่าเราก็ต้อง